สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ วันนี้หนึ่งจะมาอ่านไพ่พลังงานของช่วงอาทิตย์นี้ก็คือช่วงวันที่ สามสิบ สิงหาคมจนถึงวันที่ ห้า กันยายนค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่พลังงานของอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไพ่มีคำแนะนำอะไรที่อยากจะบอกเรากันนะคะ The Hermit ค่ะ Victim ค่ะ Enchanting Gift ค่ะ หนึ่งมองว่าช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ ตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะปลีกตัวออกมาอยู่กับตัวเอง หรือว่ามีการให้เวลากับตัวเองอะค่ะ เพื่อพิจารณาบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องการงาน เป้าหมายชีวิต ความรัก ผู้คน สิ่งต่างๆ มันเป็นเหมือนการ reevaluate ว่าสิ่งใดที่ทำให้ตัวคุณนะคะ มีความสุขอย่างแท้จริง สิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานที่ดีที่คุณอยากจะเก็บเอาไว้ และสิ่งใดที่มีพลังงานที่ไม่ดี ผู้คนที่ปฏิบัติตนกับคุณไม่ดี เหมือนเหมือนเป็นการค่อยๆมานั่งคิดทบทวนตัดสินใจกับตัวเองเพื่อที่จะ let it go สิ่งต่างๆที่มันทำให้เรามีพลังงานลบๆทิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นไพ่ก็อยากให้คุณนะคะ ลองถามตัวเองถึงสิ่งที่ทำให้ตัวคุณนะคะ มีความสุขหรือว่าความสงบใจ ไม่ว่าจะเป็นการงาน งานอดิเรก ความรักผู้คน สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ตัวคุณนะคะ มีความสุขและความสงบจริงๆอ่ะ มันมีความสำคัญกับเรา และสร้างความสบายใจให้กับเราเวลาที่เราได้คลุกคลีหรือว่า spend time กับมันนะคะ และสิ่งสำคัญที่อยากให้คุณรู้อย่างหนึ่งก็คือ อย่ามัวแต่ให้ความสำคัญกับผู้อื่นกับคนรอบข้าง จนลืมดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเอง ให้มีความสุขกันนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ค่ะ ได้รับสารดีๆและพลังงานดีๆเข้าไปกันทุกๆคนขอให้เป็นอาทิตย์ที่ดีของทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ